เพื่อนสหายครอบครัว หรืออะไรก็ตามที่มันทำให้เรายืนหยัดต่อสู้และปกป้องในสิ่งสำคัญ ร่วมรบและช่วยเหลือไปด้วยกัน แต่ถ้าว่าชีวิตนั้นมันไม่จีรังยั่งยืน เพื่อนก็อายุสั้นกว่าที่เราคิดไว้อย่างมาก ค่อยๆหายตายจากไปทีละคน มันจึงทำให้เราต้องจำใจฝืนทนแก้แค้นให้เหล่าเพื่อน ด้วยการต่อสู้ทุกอย่างด้วยตัวคนเดียว เราจึงต้องยิงไอ้พวกหนูติดสัตว์ยิงไอ้พวกโรคจิตหน้าไม่อายชอบแก้ผ้า สังหาร monster ที่มันอึดอย่างกับควาย และไอเชียนี่ มึงด้วย เพราะนี่คือ True Solo ถ้าอยากให้เล่นตัวอะไรทำคลิปแบบไหน ขอแค่คุณคอมเมนต์มาพร้อมทำให้เลย สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพบกับจาไหลใน True Solo Legend Class Ranger Veteran ในด่าน Lightest Stand นะครับสำหรับทิปแรกเลยนะก็จะเป็น Bulwark Bulwark วิธีการสู้คือชาร์จตีไปเรื่อยๆสำหรับอาวุธประชิด ตอนจังหวะที่มันตีพุงจะเปิดมา ถ้าเราตีพุงมันโดนไม่ว่าจะตีหรือจะยิงก็เถอะ ถ้าโดนปั๊บมันจะเซเลย จังหวะนั้นจะเป็นจังหวะเดียวที่เราสวนกลับ แล้วมันจะเซแค่ครั้งเดียว ด้วยการจิ้มพุงหลังจากนั้นต้องทำให้เซเท่านั้น ซึ่งตอนนี้ส่วนตัวได้เจอ bug มา คือถ้าเรายิงที่พุงซ้ำไปเรื่อยๆ ตอนที่เซ การยิงซ้ำนั้นอ่ะ มันจะยิงเข้าพุงมันแม้กระทั่งโล่บังอยู่ คือ hitbox มันปิดไม่สุด ในส่วนของวิดีโอตัวนี้ก็จะมีบอกหนังสือด้วยนะฉะนั้นเริ่มเลยสำหรับ passive หลัก passive หลักของตัว Paladin Ranger Veteran ก็คือ การที่ตัวพิเศษตายอ่ะมันจะมีกระสุน drop ให้ 10%ที่ใต้ตีนบดินเลย ก็คือใครก็ตามฆ่ามันได้ ก็คือหยิบกระสุนฟรีไง กระสุนมีทั้งตี้ให้ happy กันไป อันแรกคือข้อดีหลักๆ ส่วนด้านหน้าซ้ายเนี่ยก็จะเป็นหนังสือเล่มแรก ในส่วนของ ulti ของคลาสเนี่ยก็คือการปาระเบิดล่องหน ซึ่งปาระเบิดล่องหนน่ะมันปาที่พื้น ถ้าเราเดินออกนอกวงแล้วก็หายล่องหน แต่ถ้าเราอยู่ในวงแล้วก็ล่องหนศัตรูก็จะไม่เห็นเราเลย จะไม่ตีเราด้วย นอกจากมันตีเพื่อนและโดนเรา หรือไม่ปาเพื่อนและโดนเรา อันนี้ก็ให้ระวังกันนิดนึง แต่เวลาอยู่ในล่องหนอ่ะ เรายิงแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก ก็ประมาณสัก 50% ถึง 80% จำเลขไม่ได้เหมือนกัน แต่ประมาณนั่นแหละ ไม่ใช่แค่ 20%แต่คืออย่างน้อยคือ 50%ซึ่งมันทำให้การยิงโหดมาก และที่แน่ๆ ยิงทะลุเกราะได้ด้วย เกราะหนาๆสำหรับอาวุธบางอย่างที่ทะลุไม่ได้ อันนี้ก็ทะลุได้เลย เช่นถือ Masterwork ยิงพุงได้เลยตอน ulti เรืออย่างหน้าไม้เมื่อกี้ก็สามารถยิงได้ อันนี้คือข้อดีของ ulti มันเลย ในส่วนของตัว Passive รองก็จะมีชาร์จกระสุนเร็วขึ้น 20%ถึงมันจะเขียน 15%ก็เถอะ อย่างที่ 2 กระสุนเยอะขึ้น 50%และอย่างสุดท้ายคือ ยาเบอร์ 3 ยา buff เบอร์ 4 ระเบิดเบอร์ 5 มีโอกาส 10%ที่ใช้แล้วจะไม่เสีย ก็เป็นอะไรที่เรียกว่ากุ้มกลิ่มกันไป น่ารักน่ารัก และแล้วก็ถึงในอีเวนต์หลักใหญ่ อีเวนต์หลักเราแล้วกันเนาะ อีเวนต์ใหญ่ตัวเนี้ย ก็แนะนำเปิดมาก็ให้เคลียร์อะไรเรียบร้อยก่อน อันนี้ขอแนะนำเรื่องด่านก่อน มันไม่มีอะไรน่ากลัวมากในอีเวนต์นี้นอกจาก special ที่จะโผล่มาจังไรเหลือเกิน special จะอยู่ไกลชิบหาย ดังนั้นการ tag ช่วยชีวิตได้มากโคตรแบบโคตรโคตรแล้วไหนๆพูดถึงอีเวนต์ก็ขอพูดถึงอาวุธมันหน่อยละกัน อาวุธที่ถือมาคือค้อนเดี่ยว ค้อนเดี่ยวมันทำอะไรได้ ค้อนเดี่ยวมีความสามารถที่ดีมากๆหนึ่งความสามารถ มันตีกวาดโคตรโคตร ความสามารถที่หนึ่งตีกวาดได้ดีมากสองตีเซได้ดีมากสาม มีโอกาสติดคีเพิ่มอีก 4 มีท่าที่ไว้ใช้เคลียร์ตัวใหญ่และเคลียร์ตัวเล็กทั้งหมด และอย่างสุดท้ายโล่เยอะอีกต่างหากโล่นะว่าเป็นอาวุธเรียกไงดี มันเป็นอาวุธธรรมดา ที่โล่เยอะที่สุดในเกม ถ้าไม่นับอาวุธสายโล่นะ ไอตัวอาวุธแบบที่เป็นถือโล่ไอตัวเนี้ยจะมีค่า stamina สูงมาก อยู่ที่ 4.5 ของเปล่า 4.5 โคตรเยอะ และถ้าผลักตีเป็นท่าที่ผลักและกวาดทิ้ง มันเลยปั๊มเลือดง่ายมากเลยเว้ยปั๊มง่ายชิบหายเลย easy ส่วนอีเวนต์นี้ระวังนิดนึง มันจะมีพวก มังมาตอนจบ ก็ให้ระวังดีๆแล้วกันนะ เปิดมา phase แรกจะเป็นแทส phase แล้วมี special หน่อย phase 2อ่ะ ส่วนใหญ่ถ้าจะมาก็จะมาเป็น Storm Vermin กับพวก special แล้วมันจะข้ามอีกทีก็ phase สุดท้ายเลยก็จะเป็นพวกนี้เลย พอเราได้ขึ้นลิฟต์มาแล้วแล้วก็โดน อะไรเอาหัวมุดตูด Storm ไปเมื่อกี้ สิ่งที่ควรทำเลยนะ วิ่ง มีสองอย่างเลย ไม่อยู่จุดเริ่มต้นต่อไป ถ้า Horde มา ก็ไปฝั่งตรงข้ามให้เร็วที่สุด ไปฝั่งตรงข้ามที่ว่าก็คือฝั่งตรงข้ามเกาะบันไดจะถึงแค่โซนเนี้ยพอแล้วนับว่า happy แล้วทำไมถึงว่าเราต้องรีบมาฝั่งนี้ล่ะ อันดับที่หนึ่งตัวศัตรูในระหว่างทางมันทางมันแคบแล้วมันจะกระโดดมาจากชั้นบนได้ มันทำให้เราอันตรายกับชีวิตมากๆ แล้วก็อย่าโดนภาพแบบตูมแบบเมื่อกี้ ก็น่าจะเห็นเหมือนกันว่าโดนยิงข้างหัวมันค่อนข้างจะอนาถชีวิตเหมือนกัน <laughs> อยู่ดีๆมึงมาตีจากไหนก็ไม่รู้ อ่ะ อันนี้ก็จะให้เห็นหน่อยๆว่าความสามารถในการตีเอาเลือดมันเยอะขนาดไหนอะเนาะสำหรับคอนเห็นนะ กูจะตายแล้วกูได้เลือดเร็วขนาดนี้เลย easy ตีเซ พระเจ้า แล้วหลังคือคนรีบๆไป แล้วทำไมเราถึงไม่อยู่ตรงนี้ล่ะ เพราะ special การที่หลังชิดกำแพงไม่ได้แย่เสมอไป หลายๆเกมเฮ้ยโยนลุมก็ทำอะไรไม่ได้ดิ การหลังชิดกำแพงทำให้ศัตรูตีเราแค่3-5 ตัวไม่เกินกว่านั้น พร้อมกัน ถ้ามีแต่แทสเอาเลย ถ้ามีแต่แทสเอาเลยทำไมถึงไม่ควร ให้หลังเปิดให้ศัตรูอยู่ลุมหลังศัตรูลุมหลังอะเอาตัวรอดยากกว่า ถ้าศัตรูอยู่ด้านหน้าเราแค่ผลักด้านเดียวและจบ มันคือ easy mode อันนี้แหละข้อดี อันนี้ก็คือตำแหน่งหนังสือเนาะ กระโดดตามนี้ได้เลย ไหนกิมอันนึง อันนี้คือหลักๆไหนๆพูดแล้วก็ขอพูดในเรื่องหน้าไม้เล็กน้อยแล้วกันเนาะหน้าไม้หน้ามุ้ยหน้าไม้เนี่ยทำไมถึงเลือกใช้หน้าไม้แทนที่จะเป็น handgun หรืออ้าว มึงมาเดินเป็นเพื่อนเล่นกูเลยทีนี้ หน้าไม้เนี่ยมีความสามารถที่ดีมากๆอันหนึ่งก็คือ ความเร็วในการยิง ซึ่งเป็นอาวุธที่ไว้ยิงตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็คือ special elite ยิงได้เลยยกเว้นเกราะหนา เกราะหนายิงไม่ได้ มันมีปัญหาแค่นั้น อันนี้คือข้อเสียใหญ่ๆของหน้าไม้ แต่ข้อดีล่ะ หนึ่ง อันดับแรกเลยนะที่ดีแบบดีมากๆเลย มันยิงเร็ว สองยิงเร็ว ยิงแรง โอกาสติดคีเพิ่ม แค่เนี้ยเอ้ยอย่างสุดท้ายอย่างหนึ่งลืมพูดก็คือแม่น หน้าไม้แม่งแม่นมาก ถ้าเทียบกับ handgun handgun อะยิงแรงจริง ยิงเกาะเข้า ยิงทะลุโล่ได้อีกต่างหากแต่ไม่แม่น และชักช้า ส่วนตัวเลยชอบหน้าไม้มากกว่า และอย่างสุดท้ายที่ลืมพูดไปก็คือหน้าไม้อะยิงทะลุได้ดีด้วย มันก็เลยเป็นอาวุธที่นับว่ายอดเยี่ยมในเกือบทุกด้าน แล้วก็จะมีหนังสือเก็บเหมือนเดิม ตามนั้น สำหรับจุดต่อมาไอ้ตรงที่เราข้ามฝั่งมาให้กดเนี่ย ถ้าเราเล่นจริงๆนะ เราสามารถถ้าเล่นตัวพุ่งมาได้ เราสามารถพุ่งมากระโดดได้เลย พุ่งมากระโดดมาอย่าง Slayer หรือ Handmaiden อะไรเงี้ยพุ่งข้ามฝั่งได้เลย ยิ่ง Battle Wizard ก็พุ่งมาแบบนิ่มๆ มากดปืนใหญ่ได้เลยนะแบบง่ายๆ และเนี่ย อานุภาพของสิ่งที่เรียกว่าหน้าไม้ ยืนเป็นเส้นตรงเมื่อไหร่เองก็โดน แต่ว่าเมื่อกี้ก็โดนหลอก เนี่ยดูดิยืนเส้นตรงเห็นนะเลขขึ้น3ตัว ก็นับว่า easy 3ถึง4นะ3 4เลขมันเคลียร์โอ้โหเคลียร์คอร์สนี่จะตาย แต่ปัญหาคือกระสุนมันน้อย ถ้าเล่นกับคลาสอื่นเนาะแต่เล่นคลาสนี้กระสุนไม่เคยเป็นปัญหาครับ easy มาจากตรงเนี้ยก็จะไปใกล้จุดกิม2แล้วแต่ก่อนจุดกิม2จะมีกระสุนที่เก็บไม่อั้นจุดนึง และตรงเนี้ยเห็นความว้าวซ่าไหมล่ะ หน้าไม้อะมันเร็วตรงนี้เลย ยิงไปชักกระสุนไป มันทำชักเร็วขึ้น ยิงเร็วขึ้นอีก ก็เลย easy หมดในการเขียน special กล่องเมื่อกี้ easy easy นั่นหนักกระสุน และถ้าเราเดินต่อไปเนี่ย ก็จะเป็นจุดในการเก็บกิม ซึ่งเก็บกิมเนี้ยถ้าเราหันขวาไปเนี่ย หันขวาที่เห็นเนี่ย เราสามารถใช้ตัวพุ่ง อะไรก็ได้ที่พุ่งหรือกระโดดอะ warp อย่างเงี้ยข้ามฝั่งอะไปเก็บกิมได้ง่ายๆ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องกระโดดข้ามเอา ซึ่งเวลาเรายืนอยู่บนเนี้ยศัตรูอะจะทำอะไรเราไม่ได้เลย ถ้าเป็นพวก infantry ธรรมดาทหารปกติบอสอะไรก็ทำอะไรเราไม่ได้เว้ย แต่อย่าเข้ามาอยู่ใกล้ลึกเกินไปนะ มันจะมีขึ้นตรงนี้แล้วก็ตีเราแทนระวังดี เนี่ยดึงกระโชกขึ้นมาก็เก็บกิมละ นั่นแหละกิม แต่ระวังพลาดแบบตัวเนี่ยล่วงมาดังแผลเลยนะจ๊ะ เจ็บ เจ็บมากบอกเลย แล้วก็ easy mode ต่อปั๊มเลือดสบายๆ ส่วนหนังสือเล่มต่อมาเล่มสุดท้ายเนี่ยหนังสือเล่ม3เนี่ย มันจะมีปัญหาก็คือเวลาเข้าไปถ้ามีฮอตมานะ เตรียมตัวเตรียมใจถ้ามี special มาเตรียมแตกโอกาสแตกสูงมากเพราะอะไร มันโผล่มาแล้วมันยัดใส่มันกระโดดชิ่งได้อีก ถ้าเจอ assassin นี่ตัวดีเลย ดังนั้นอยากปลอดภัย tag รัวๆ tag ไว้ก่อน tag โดนแม่แล้วก็ยิง easy ส่วนถ้าเดินต่อไปเรื่อยๆก็จะเจอยาประจำ4ขวด และมีกระสุนเก็บอีกแล้ว แนะนำให้ระวังโอกาสมี patrol อยู่ด้านหน้านะ อันนี้จุด patrol ที่ทำให้คนตีแตกบ่อยมาก ถ้าไม่ได้มีพวก RPG อะไรเงี้ยแตกบ่อยเหมือนกัน เห็นเหลือเกิน ส่วนคราวนี้ในเรื่องของอีเวนต์ด้านใน ในส่วนของอีเวนต์ด้านในเนี่ยจะขอบอกตำแหน่งก่อนแล้วกันนะ จะเห็นว่าตัวแต่ก็ได้กระโดดย่างๆอยู่ที่เก้าอี้นี้ เก้าอี้นี้เป็นจุดเกือบ bug ใช้เขาเกือบ bug เพราะอะไร มันมีศัตรูวิ่งมาหาเราได้ แต่ศัตรูจะมาหาเราแบบน้อยมาก เนี่ยนะ น้อย ก็คือมันจะพยายามไปหาชาวบ้านก่อน แต่ระวังมาตีทะลุกำแพงได้ แต่จุดต่อมาจุดบนบันไดที่ไอเมนเหมือนเงื้องแยกออกมาของที่กระโดดบนไม้ มุมนั้นหลายๆคนชอบไปกระโดดสำหรับผู้เล่นใหม่ บอกตรงๆนะ สู้ไม่ทันตายทันที เพราะเราติดเราออกไปไหนไม่ได้ ถ้ามันปีนขึ้นมาเยอะเกินไปแล้วเราหนีไม่ออกสำหรับในส่วนของอีเวนต์สุดท้ายเมื่อเราเริ่มแล้ว เปิดมาเซตแรกจะมีหนูกระกอ Storm Vermin 100% Storm Vermin ประมาณ 3-5 ตัวจะไม่ได้เท่าไหร่ แต่ประมาณนี้แหละ ซึ่งเสริมก่อนนะ ถ้าเล่นระดับ Cataclysm เองนึกภาพไว้เลยว่าจะเจอ Storm Vermin ไม่พอ เจอ Special ไม่พอ คุณเจอบอสด้วย เล่น Legend จะไม่มีบอสเขาเรียกว่าเกมจังหน้าหนัก ถ้าถามว่าทำไมตัวถึงอยู่โซนนี้ เพราะว่าโซนนี้เป็นโซนที่เห็นศัตรูได้กว้างที่สุด ในนะกว้างที่สุด เห็นทุกอย่าง และศัตรูที่มันมาแบบมาทันทีทันควันอ่ะ มีไหมมีแต่น้อย ถ้าเรายืนอยู่แบบกลางๆเลย ทุกอย่างมันต้องกระโดดลงมาแล้วค่อยมาหาเราถูกปะ อันนี้คือข้อดีที่ส่วนตัวเลยเลิกอยู่ที่ตรงแบบนี้ ทำไมถึงไม่แคมป์ก็อยู่คนเดียวมันจะแคมป์อะไรได้อะถ้าแคมป์จริงๆ ถ้าสมมติแคมป์ในที่แบบแคบๆ เราก็ตายสิถูกป่ะเออ ส่วนถ้าถามว่าระเบิดทำไมไม่ใช้กูห่วง สั้นๆเลยนะ และในอีเวนต์เนี้ยมีอะไร ที่เราควรจะรู้บ้าง ตำแหน่ง special เกิดตำแหน่ง special เกิดหลักๆอ่ะจะอยู่ตรงไหนบ้าง ก็คือหลังรูปปั้นมันจะมีเหมือนรั้วสูงข้างบน มันจะกระโดดลงมาตรงนั้น อันนั้นจุดที่หนึ่งจุดที่สองคือตรงระฆังเงยขึ้นสูงเลย ตรงระฆังเงยขึ้นสูง มันจะมีแง่งสามแง่ง มันจะกระโดดตรงนั้นแหละแล้วค่อยลงมาเรื่อยๆฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา จุดที่สามและจุดที่สี่เขาเรียกว่าจุดเดียวกันคล้ายๆกันแล้วกันมาอยู่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา มันจะเป็นจุดเรียกอะไรนะจุดนอก area ที่เราไม่สามารถเดินเข้าไปได้ อยู่ชั้นล่าง มันจะมีจุดเกิดแค่สี่จุดนี้ใหญ่ๆนานๆทีมันจะออกจากไอ้เรียกอะไรนะไอ้ท่อที่พวกแคสออกมาฝั่งซ้ายฝั่งขวานานๆทีแบบนานๆส่วนตัวอาจจะไม่ใช่ก็ได้ อาจจะเป็นประมาณว่าพวกมันอะเดินลงคละจากข้างบนลงล่างแล้วเดินกลับเข้าที่เดิมต่ออะไร เข้ารูต่อเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน ก็ระวังดีๆแล้วกันนะ แต่ special ส่วนตัวนะอันนี้ ไม่ค่อยจะเจอ Storm ไอ้ Blightstorm สักเท่าไหร่ไม่ค่อยจะเจอ แต่ระวังนะ special elite เจอแน่ๆ เจอเยอะแน่ๆ confirm ยิ่งแก๊สยิ่งหน้าหมันไส้เลย รู้สึกตอนนี้ค่อนข้างแจ็คพอตไม่เจออะไรอย่างไรสักเท่าไหร่นะ easy ไป ท่านขอพูดในเรื่องของบิวเล็กน้อยแล้วกันนะ ค้อนถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น Attack Speed Chance แล้วก็ Swift Slay ถ้าถามว่าทำไมใช้เซตนี้ เซตนี้เป็นเซตที่บูง่ายสุด บูง่ายสุดแล้วในการเล่นธรรมดาแค่ Legend ไม่คิดอะไรหรอก ไม่เน้นแบบไม่เน้นเอาตัวรอดอะ เน้นแบบว่ากูเน้นตีแบบมันๆไม่คิดไม่ใช่สมองเนี่ย easy อันนี้คือสาเหตุที่ใช้ Attack Speed Chance แล้วก็ Full Slay ส่วนหน้าไม้ใช้ Scaven Armor อีอันอาจริงเซตพูดตรงๆนะ ไม่สำคัญแต่เท่าที่จำได้ก็คือใช้ Hunter มันทำอะไรได้ Skaven Armor คือเอามาเพื่อยิง Storm Vermin ทีเดียวตายแก๊สไอพวก Gatling ทีเดียวตายแค่นั้นเลยไอตัวที่เหลือยิงสองนัดมันไม่เป็นไรหรอก มันทำอะไรเราชิบหายไม่ได้ทำยาก แต่ Storm Vermin อ่ะ การยิงมันสองนัดอ่ะต่างกันมากเลยนะ ยิงนัดเดียวตายกับสองนัดอ่ะทำไมถึงต่างกันขนาดนั้น เพราะว่าถ้ายิงนัดเดียวตายมันก็ง่าย แต่ถ้าสองนัดจำนวนมันเยอะ Storm Vermin น่ากลัวเพราะจำนวนมันเยอะมาก การใส่ Skaven กับ Armor คู่กันมันเลยเป็นอะไรที่เรียกว่า wise choice choice ที่กูว่าน่าจะฉลาดนะ ระวังนะ บางจังหวะก็จะมีพวก Berserk มา แล้ว Berserk มันมา2เซตนะ Berserk เซตแรกของRanger ของชื่ออะไรนะ ของ Chaos และต่อมาจะเป็นของ Skaven มาต่อมั้งมันจะสลับกันมาเลย ให้ระวังดีๆ มันมาคนเนี้ยพร้อมกัน เรียกพร้อมกันมาเรียกว่าไล่เลี่ยกันดีกว่า ส่วนสลับหน้ามาก็แค่นั้น ส่วน trait จริงๆใช้อะไรก็ได้ ส่วนตัวใช้ Hunter ไม่ใช่เพราะอะไรนะ เอาจริงๆก็กระสุนกูไม่อั้นอยู่แล้วอะจะใช้วาหลานมันก็ยิงช้าเผื่อๆมันก็ตายตั้งแต่นัดแรกแหละ ก็เลยไม่ได้ใช้ก็เลยใช้ Hunter เล่นๆไปแล้วกันหวังว่าดวงดี ส่วนเอาต่อมาก็คือ charm สร้อยคอ charm สร้อยคอพูดตรงๆนะ ไม่มีอันอื่นใครครับ ก็เลยใช้ในแหละ Push Block Block Cross Push Block Block Cross ทำอะไรได้เอาแบบสั้นๆ Push Block ทำให้ผลักกว้างขึ้น บล็อกก็ได้กว้างขึ้น ซึ่งผลักกว้างขึ้นอ่ะดีมากก็คือผลักแค่ด้านหน้าแต่ด้านข้างโดนด้วยก็happy ชีวิตขึ้นอยู่ ส่วน Block Cross ก็คือโล่แข็งขึ้น ซึ่งความจริงถ้าถามส่วนตัวนะ เล่นธรรมดาอย่างเงี้ยไม่ถ้าเล่นแบบสแปมโล่ทิ้งขว้างขนาดเนี้ยเปลี่ยน Block Cross ไปเป็น stamina ยังดูโอเคเว้ยแต่ส่วนตัวขี้เกียจอะไรอันเดียวอยู่แล้วสบายๆเล่นชิวๆเผื่อไว้ช่วยเพื่อน แต่ส่วนเรื่องNatural Born อย่างที่บอกไม่มีอย่างอื่นใช้ ส่วนเนี้ยเรื่อง charm เลย charm อ่ะที่ใช้อะไร ถ้าเป็นอาชีพเนี่ย Ranger Veteran ใช้โอกาสไม่เสียยา 25% work นะ โอกาสมันจะกลายเป็น 35%แทน ซึ่งแน่นอน 35%ไม่ได้น้อย อิ่มหนำน่ารักน่ารักกันไป โอ้ และแล้วก็ถึงช่วงเวลาท้ายคลิป ถ้ามีอะไรอยากรู้หรืออยากสอบถามเกี่ยวกับเกม Vermintide ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย อยากเห็นวิวอะไรเป็นพิเศษถ่ายก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นกัน แล้วก็เหมือนเดิม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ